โชคจะมาจากไหนมาจาก2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนหนึ่งคือโชคลาภที่มาจากคำอธิษฐานจิตที่ว่า ถ้าได้โชคในงวดนี้จะเอาเงินไปสร้างบุญและกุศลอะไรย้ำนะฮะว่าจะต้องไปสร้างบุญและกุศลอะไร 2. ให้เลขนั้นมาจากบุตรหลานบริวาร ของคุณนะครับบุตรหลานลูกหลานจะให้โชคให้ลาภสงกรานต์ปีนี้อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระเข้าวัดทำบุญนะครับสร้างบุญสร้างกุศลให้กับวัดในถิ่นฐานบ้านเกิดของตนด้วยช่วงนี้ช่วงกอบโกยโกยได้โกยไปเลยจ้าโชคลาภสำหรับชาวราศีมังกรนะครับประจำวันที่1เมษายน2562นี้ครับชาวราศีมังกรนะครับภาพรวมโชคลาภของคุณในงวดนี้ถามว่ายังมีอยู่หรือไม่มีจ้าชาวราศีมังกรมีโชคอยู่นะจ๊ะยังได้รับโชคได้รับลาภอยู่นะครับโชคจะมาจากไหนมาจาก2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนหนึ่งคือโชคลาภที่มาจากคำอธิษฐานจิตที่ว่า ถ้าได้โชคในงวดนี้จะเอาเงินไปสร้างบุญและกุศลอะไรย้ำนะฮะว่าจะต้องไปสร้างบุญและกุศลอะไร 2. ให้เลขนั้นมาจากบุตรหลานบริวาร ของคุณนะครับบุตรหลานลูกหลานจะให้โชคให้ลาภแต่ถ้าไม่มีลูกไม่มีหลานก็ไปดูตามเน็ตไอดอลฮะที่เป็นเด็กๆนะฮะลูกดาราคนนั้นลูกดาราคนนี้ศิลปินคนนั้นใครพูดถึงตัวเลขอะไรหรือเป็นวันเกิดใครของเด็กๆเหล่านั้นก็เอาเลขของเขามาเสี่ยงโชคได้เลยจ้าแต่อย่าลืมนะครับมีโชคแล้วต้องสร้างบุญสร้างกุศลด้วยครับ โดยภาพรวมดวงชะตาในปักนี้สำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับดาวการเงินเดินโดดเด่นมากครับสงกรานต์นี้ปีนี้มีเงินเที่ยวเต็มถุงเต็มถังแน่นอนแต่ก็ต้องใช้จ่ายอย่าสุรุ่ยสุร่ายมากนักก็แล้วกันนะครับเพราะว่าการเงินยังคงไหลเวียนเข้ามาดีอยู่แต่ชาวราศีมังกรก็ฝากเอาไว้ว่าสงกรานต์ปีนี้อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระเข้าวัดทำบุญนะครับสร้างบุญสร้างกุศลให้กับวัดในถิ่นฐานบ้านเกิดของตนด้วยนะครับเพื่อจะเสริมดวงชะตาของชาวราศีมังกรให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นดาวการงานผลเงินปันผลดีโดดเด่นดาวความคิดดาวความสำเร็จสิ่งที่คุณวางแผนไว้ล้วนเป็นตัวเงินตัวทองมากนะครับดังนั้นคุณอาจจะทำอาชีพเสริมในช่วง สงกรานต์นี้คุณอาจจะไม่ได้กลับบ้านแต่คุณอาจจะหารายได้เสริมทำ OT ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับชาวราศีมังกรด้วยเช่นเดียวกันเพราะที่ผ่านมาโดนมาหนักฮะช่วงนี้ช่วงกอบโกยโกยได้โกยไปเลยจ้าภาพรวมดวงชะตาในไพ่พยากรณ์ได้บอกเอาไว้ว่าช่วงนี้นะครับอุปสรรคการแก้ไขปัญหาเยอะดังนั้นชาวราศีมังกรต้องพยายามหลีกเลี่ยงปัญหานะครับเพราะว่ารอบตัวมีเรื่องของการกระทบกระทั่งการเสียความรู้สึกนะครับเกิดขึ้นเช่นคุณอยากจะลางานแต่ลาไม่ได้เลยต้องทำงานอยู่แต่กลับกลายเป็นผลดีกับตัวคุณพยายามหลีกเลี่ยงปัญหาหลีกเลี่ยงเรื่องการเดินทางไกล นะครับในช่วงนี้ ก็ขอให้เน้นในเรื่องของการทำงานไปก่อนก็จะเสริมดวงชะตาทำให้ชาวราศีมังกรมีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องที่แย่นั่นเองจ้ะอย่าลืมนะครับหากชอบคลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับกับช่องดวงเด็ดเด็ดดวงกับพี่หมอท๊อปและกดกระดิ่งติดเอาไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าอัปเดตดวงเมื่อไหร่อัปเดตโชคเมื่อไหร่คุณจะได้ติดตามและทันเหตุการณ์ทุกงวดทุกโชคสำหรับคุณครับกับดวงเด็ดเด็ดดวงและพี่หมอท๊อปครับ
ได้สายสิญจน์หลวงพ่อแถมศีลสังวโร พระเกจิวัดช้างแทงกระจาดจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สามารถคุ้มครองรักษาป้องกันภยันตรายต่างๆ กำจัดทุกภัยและโรคได้ และเกิดสิริมงคล สนใจบูชา 080 997 9665 ย้ำ 080 997 9665